โอ้โหโหโห
ห้ามลอกห้ามลอก
โอ้โห
จิ้มจิ้มลงไปแล้วก็อันนี้
ไอโอ้โห ไอไอจานอื้อหือลากไปถึงนู่นเลยคนแรกด้วย
ต้องจิ้มลงไปด้วย
ทีเดียวทีเดียวเอ๊ะเอ้ยฝนตกวะ
แล้วจิ้มจิ้มลงไป
อ้าวเฮียฝนตก
เออทิพหายแล้ว
ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วต้องอย่างนี้
เฮ้ยอย่าไปกลัว
แล้วป้าจะเป็นกี่คนที่โดน
แก้วนี้เนอะแก้วนี้เนอะ
สามคนนะ
สามคนอ่ะนี่
ไม่มีใครเล่นขอบเลย
มันต้องตรงนี้อยู่แล้
ลงแล้วโดนลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ว ตรงนี้อยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยเหลือจริงนี่อยู่เลยเร็วเร็วไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด อ่ากูว่าแล้ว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 พอ
เหรียญหล่นก็คือ
มาตึงมาตึงตึงตอนนี้ฮะเจียวเนี่ยลงอ่าเราเจียวเนี่ยอันเจียวไม่ตุ้ย
จะได้กระโต๊กอ่ะ คือว่าโต๊กนะป้า
นี่โซเดียมคมมันต้องอย่างนี้อะ
พี่โดอ่ะ พี่โด เอา
ตัดตัดติ่งตัดติ่ง
ตัดติ่ง
ฝนตกแล้วเนี่ย
อย่าไปกลัว
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วกินวอดก้าไม่ได้จริงเลยนะ
ป้า ป้า
ฮะมันมีมันจะมีมันจะมีกิ่งเหลือสองอันตุ้ย
แล้วสวยกูแล้วไง
แต่เลิกกินดีอะได้
อ่า
เราสวยที่ผมนะ
สวยกูเลยตอนเนี้ย นี่ก่อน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 กูว่า
จริงบอลจริงบอลจริงบอลอ่า
กูว่าเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่า
กดตีนละ
ทะลุทะลุทะลุ
อ้าย
โอ้ยเอ็ม
นี่สวยแล้วคิงสวยแล้วเอ็ม
อันอันนี้ก็อย่าตุ๊ดแล้วไปละ
ตูดเลยบักกิตนั่นน่ะ
อ่าโซเดียมมาคมไปเลย
เออเดมาคอมบอมบอมเดมาคอม
เออ
คนคิดก็กินไป
คิดเองโดนเองอ่ะ
ต้องมีนิด